เลยครับนะครับ สวัสดีครับผมกับช่องกบวนกินไงชาแนลนะครับมือกบวนนี่มาเอาหอยสาเด้อครับ นะครับผมหอยเหมือนกันเด้อครับ ครับ เดี๋ยวครับไม่ได้หน่วยไงเด้อครับไม่ต้องไปเอาไกลหรอกครับ นะครับมันไม่กินห้ำเด้อครับห้ำปลาครับ นะครับ เด้อครับนี่เด้อครับ นะครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับไม่ต้องไหนครับ นะครับ สุดยอดเลยนะครับ เอาหม่องเดียวเลยครับ นะครับ นะครับ โอ้หลายอย่างขนาดเลยครับ นะครับ มากินห้ำปลาเด้อครับนะครับกินห้ำน้ำปลาครับ โอ้ไม่ต้องไปไกลนะครับนะครับ นะครับ เอาน้ำกะ เห็นหน้ามัน เห็นหน้ามันน้ำนะครับ ยอดนะครับ เราจะมีความสุขปานนี้ครับ
อืม อืม อืม
เอาละครับ ว้าว
นี่หลินเอียงมาหลินน้ำ
เอาละครับ อุ้ย ปวดเลยเลย ยอดเจ้าแตกนะครับ มาเด้อครับมาเนี่ยครับ ตอนนี้บอกหอยกบวนเขาพ่อนะครับนะครับ มันมากินห้ำอยู่นี่นะครับเนี่ยครับ กินห้ำน้ำปลาอยู่แถวบริเวณนี้นะครับ คือเอาแต่พอพอกินได้ครับ จอดเลยนะครับ น้ำมันลึกนะครับ เศรษฐกิจพอเพียง มาจูบว่าไงเนาะ เด้อครับเหรียญน้ำพร้อมเด้อครับ อากาศเย็นๆครับ นี่หน่อยมีแต่ ครับ นี่เราตะพอพอกินนะครับเนี่ยครับนี่เด้อครับ ตะพอพอกินครับมีแตะลูกง่ายๆนะครับนะครับ นะครับ เด้อครับ สุดยอดเลยครับนะครับ นะครับ ขาดเย็นดีขนาดเด้อครับ อยาก อยากกินกุ้งกุ้งก็มีนะครับกุ้งอ่ะกุ้งกำลังแพร่นะครับ อันนี้กุ้งกำลังแพร่เลยครับ โอ้ย เก่งกับรถครับ กุ้งกำลังแพร่ครับปลาตะเพียนกับตัวซ้ำปลามือแล้ว ซ้ำปลามือแล้วแม่ ปลาหลุดมือแล้วล่ะ ตัวใหญ่มาแล้วครับปลาครับตอนนี้ก็คือสุดยอดเลยนะครับบอกเลยครับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ถ้าอยากกินปลากินนะครับเนี่ยผักปอดนี่กินได้นะครับอ่อนๆครับนะครับ อ่อนๆนะครับเนี่ยครับเอาไปลวกนะครับลวกกินกับเจียวปลาแดกนะครับเนี่ยครับนะครับ อ่อนๆนะครับเนี่ยครับ คือเศรษฐกิจพอเพียงครับข้างบนก็มีใบตะเภาครับ โอ้จะเอาอะไรอีกครับมีความสุขอะไรปานนี้ครับ เฮ้ย ไม่อ่ะ บอกเอาตำนี้แหละ เดี๋ยวครับสุดยอดเลยครับ เอาไว้เอาไว้เพีย ไว้กุ้งกินนะ เดี๋ยวครับผักหวานครับอ่อนๆนะครับผักหวานครับ นะครับ เราสามารถลวกกินกับเจียวได้นะครับ นี่สี่เลยครับ ขอเล่นน้ำนะครับมันนะครับ กุ้งกับไรนะกุ้งกำลังเพีย ป้าแม่กุ้งเต็มเลยแม่ สุดยอดครับ ระวังต้องระวังเด้อครับเพราะบางทีอาจมีกากหอยเด้อครับ บอกเลยว่าสุดยอดครับ กุ้งเต็มเลยเด้อ กุ้งน้อยบักหลายเลยวะ แพ้แล้วเถอะวะ บอกเลยว่าสุดยอดนะครับพอแล้วนะครับอันนี้ครับผมว่าก็ขึ้นแล้วนะครับเอาไปเฮ็ดเอาไปต้มนะครับเอาไปตำนะครับ เอาไปทำเมนูนะครับ เมนูเด็ดๆครับ นี่ผมว่านะขอลาเพียงแค่นี้เด้อครับสวัสดีครับ